สวัสดีครับผม ร้านบังดุลครับ อ่าวันนี้ก็จะมารีวิวอ่า นกอีลุ่มยางกับนกกวักยางนะครับ อ่า นกกวักยางจะเป็นหางกระดกนะครับ นกกวักยางจะเป็นหางกระดกอ่า ฐานจะเป็น fingerboard นะครับ ทั้งนกกวักและทั้งนกอีลุ่มนะครับ นกกวักจะเป็นหางกระดกแบบนี้นะครับ มีมีหงอนมีใส่ตาเรียบร้อยนะครับ หัก หักก้นแดงนะครับ อ่าแล้วก็นกอีลุ่มหรือนกตูมนะครับ เป็นจะเป็น คอโก่งคอคอกำลังร้องนะครับ คอกำลังร้องอ่ะคอ คอจะบวมๆนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้คอบวมนะ หงอนแดงนะครับหงอนแดง คอโก่งครับ คอโก่งกำลังร้องนะครับ จะเป็นทรงนี้นะครับ แล้วก็ทาสีให้เหมือนปีกนะครับ ฐานจะเป็น fingerboard นะครับ ขาสีเหลืองหงอนแดงครับ หงอนแดงกำลังก้มนะ มีลูกตาเรียบร้อย อ่าส่วนจะเปรียบเทียบนะครับ ตัว ขนาดนะครับ ใหญ่กว่านกกวักนิดเดียวนะครับ ทรงโค้งกำลังร้องนะครับ ใครที่สนใจนะ นกอีลุ่มนกกวัก ยางนะครับ ติดต่อมาได้ครับ สวัสดีครับ